Part นี้นะคะก็จะเป็นการต่อยอดจาก part ที่แล้วก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Product Review แต่จะเป็นเรื่องของ expression word ก็คือเราจะใช้ประโยคยังไงเราจะพูดยังไง เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีบางคนมีปัญหาว่าอาจารย์ขาเราพอเราไม่ได้เจอเพื่อนเราไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ยเราไม่รู้ว่า ฉันจะใช้ประโยคนี้ดีไหม ฉันจะนำเสนอยังไงดี บางคนไม่เคยดูรีวิวเลย ต่อให้เรารีวิวเรื่องมาม่าที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราที่สุด บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ยากด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะในคลาสนี้ เดี๋ยวเราจะมา brief กัน จากคราวที่แล้วค่ะอ่ะครูได้ให้เป็นเค้าโครงนะคะ ของตัวอย่างสคริปต์หน้าตาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ ครูจะสอนในวันนี้ค่ะ จะว่าด้วยเรื่องของ main feature คำว่า main feature เนี่ยนะคะ ก็คือหลักใหญ่ใจความทั้งหมดเลยในการรีวิว ในการพูดนำเสนอ เราจะต้องนำเสนออะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ What made you want to try this product? คือไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องทำให้มันรู้สึกว่า เออเนี่ย มันคือสิ่งที่น่าสนใจ เหมือนที่ครั้งก่อนค่ะที่ครูบอกว่าถ้าเกิดคุณจะรีวิวอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นของที่ คุณมีpassion กับมันจริงๆอ่ะ ไม่งั้นคุณจะไม่รู้จะพูดอะไรคำศัพท์ที่ใช้ค่ะ อย่างเช่นคำว่า cool cute funny exciting inspiring practical romantic unique or weird ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความหมายเลยนะว่าคุณต้องการที่จะสื่อสารว่า Product ชิ้นนี้ มัน ถ้าให้เรานิยามจำกัดความมันจากแบบเห็นแวบแรกภายนอกอย่างเช่นแบบ เห็นขนมเนี้ย คุณจะนึกถึงอะไร มันจะดูเป็นลักษณะของว่า look delicious look yummy ยกตัวอย่างค่ะ อันนี้ทุกคนสามารถแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เรานิยามนะคะ สิ่งที่คุณรีวิวมีทั้งหมด แปด อย่าง แปด หมวด แปด หัวข้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ cooking ของการทำอาหารของแฟชั่น ของ gadget ของ beauty เนี่ยนะคะ ลักษณะภายนอกเราจะนิยามเขาว่าอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะ แนะนำนะคะ อย่าง part แรกค่ะ Art and Craft นะคะ คุณต้องการที่จะรีวิวเป็นแบบพู่กันอย่างเงี้ยสำหรับการเขียนนะ เราสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ Teacher recommended this brush pen for hand lettering หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะพูดถึง อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นในด้านของอ่าถ้าเกิดคลาสนี้ครูว่าน่าจะเป็นเรื่องของ cooking เยอะหน่อยอ่ะ cooking เอ่ I wanted a cheap brewing heater that would get the job done นะคะ มันจะเป็นพวกเกี่ยวกับ สกัด ไอ้พวกสกัดร้อนนะคะไอ้แต่ถ้าเกิดเป็นใน part ของแฟชั่นค่ะ I saw something similar at our state fair, but they sold out. ก็คือถ้าเกิดรีวิวเสื้อผ้าก็จะเป็นอันนี้อาจจะเป็นรุ่นที่เราเคยเห็นมาแล้วนะคะในซีซั่นก่อนเคยเห็นในงานนี้งานนั้นแต่ว่ารุ่นนั้นน่ะมันโซเอาไปแล้ว มีรุ่นนี้แหละที่ฉันกำลังจะรีวิวเนี่ยที่มันคล้ายกันมากที่สุด ไป part beauty กันบ้างค่ะ The pink box wrapped in golden flourish was irresistible ก็คือแบบโอ้โห แค่เห็น product แค่เห็นแพ็กเกจนะคะสำหรับผู้หญิงมันจะรู้สึกว้าวมากๆเลย หรืออายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในหมวดของ หมวดของอะไรดี เอ่ออ่ะหมอนแล้วกันอ่ะหมวดของ travel ด้านล่างนะคะ ด้านล่างสุดเลยนะ ที่เป็นหัวข้อว่า travel เราต้องการที่จะรีวิวหมอนรองคอ This is a pillow that I would use for more than just the airplane. นี่คือหมอนรองคอที่ฉันจะใช้มากกว่าการที่เราจะไปใช้บนเครื่องบินนะแล้วเราก็ค่อยมารีวิว อันนี้เป็นช่วงเกริ่นว่าเอ้ยจากลักษณะภายนอกเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จากนั้นค่ะใน part นี้นะคะ part ต่อมาค่ะก็คือการพูดถึง packaging นะคะ packaging ก็คือสิ่งที่ครูต้องการนะใน part นี้นะคะก็คือครูต้องการให้แต่ละคนเนี่ยถ้าจะรีวิวสินค้าพวกคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการมองเห็นนะคะ see, feel, smell, hear and taste รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแรกที่คุณเห็นในสิ่งนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณว้าวแค่ไหนคุณตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ตื่นเต้นเลย ลองหาความรู้สึกตื่นเต้นอะไรหน่อยอย่างเช่น ลองแกะดูได้กลิ่นกลิ่นเหมือนอะไร หรือว่าบางอย่างบางสิ่งมันเป็นแบบมีกระดิ่งกุ้งกิ้งเฮ้ยมันมีเสียงด้วยแหละ หรือรสถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรสชาติอย่างมาม่าเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างมาม่าอีกรอบหนึ่งมาม่าดิบมันก็รสชาติหนึ่งมาม่าสุกมันก็รสชาติหนึ่งอะอย่างเช่นพวกเส้นในรูปแบบที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นพวกไอไอ Oriental Kitchen อย่างนี้เนี่ยนะคะ เส้นมันหนากว่าพอกินแล้วกรุบแรกเนี่ยเฮ้ยรู้สึกยังไง อยากให้บรรยายความรู้สึกนะตรงนี้ พยายามที่จะดึงเรื่องของปัญหาว่าปัญหาที่เราเจอคืออะไร สมมุติเราจะรีวิวขนมรสชาติใหม่ ปัญหาของขนมที่ต้องมีรสชาติใหม่ๆ ก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคนเราบางคนเขาเบื่อนะคะรสชาติเดิมๆ ทางแบรนด์ก็เลยต้องออกรสชาติใหม่ๆ มาให้ชิมมาขายเราอย่างนี้นะ ซึ่งอ่ะ สิ่งที่ครูบอกทุกคนว่าคุณสามารถตัดต่อได้ คุณสามารถ insert ได้ อันนี้นะคะ มีคนถามครูในในแชทส่วนตัวมาว่า อาจารย์คิดคะเอ่อถ้าไม่ตัดต่อเป็นอะไรไหม หนูจะได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อนหรือเปล่า คำตอบก็คือ ตัดต่อไม่เกี่ยวนะคะเอ่อกับคะแนนนะ เพียงแต่ว่าตัดต่อมันจะช่วยให้คุณน่ะพูดได้ง่ายขึ้น ก็คือแทนที่คุณจะจำแบบเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ คุณก็เลือกจำแค่เป็นแบบทีละ paragraph พอ แล้วก็ค่อยๆตัดต่อ แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจด้วยการแทรกรูปค่ะ อย่างเช่นคุณอยากจะรีวิวชา อยากจะรีวิวชุดออกกำลังกาย อยากจะรีวิวรองเท้า คุณก็สามารถที่จะ insert ภาพไปได้แทนที่จะเป็นแบบหน้าเราทื่อๆสอน หรือว่าแนะนำวิธีใช้กันแบบ ธรรมดาธรรมดานะคะ มันจะได้ทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นค่ะ อ่ะ หน้านี้ถ้า snap หน้าจอได้ snap ไปเลยนะคะ ความรู้สึกค่ะ อ่ะ ความรู้สึกที่เราต้องการนำเสนอค่ะ เอ่อ ครูให้คุณเลือกของที่คุณชอบนะคะ อยากจะให้แสดงความรู้สึกที่ว่ามันเราชอบมันยังไง I like it because it's exciting because it's interesting because it's fascinating มันสนุกยังไง มันรู้สึกใช้แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีอย่างไร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ชอบค่ะ ก็สามารถบอกได้เลยนะคะ but I hate it because เป็นยังไง um, I dislike it I that's not for me ทีนี้เวลาที่เราจะนำเสนอค่ะในเรื่องของการรีวิว ว่า Product ตัวนี้เหมาะสมกับใคร อย่างเช่นอ่ะสมมติครูรีวิว Slurpee อย่างเงี้ย ครูแบบโอเค personally I really like Slurpee because it make my brain freeze and it's very um, sweet and make my uh, when I sometimes when I feel disappointed I'm gonna refresh myself with Slurpee. But I think Slurpee is perfect for perfect สำหรับใครเหมาะกับใคร ครูอยากให้ทุกคนนะคะนำเสนอในเชิงไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นน่ะ ยกตัวอย่างเช่น เจ๊คนนี้นะคะ เจ๊ในภาพนี้นะ อันนี้เป็นนิยามต่างๆที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของนางค่ะ อย่างเช่นว่า um, she likes going out with friends and use social network site to keep in contact with people. ถ้าเราจะต้องการที่จะนำเสนอเป็นแบบรีวิว สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย เราก็สามารถบอกได้เลยนะคะ um, I think this smartphone is suitable uh, is perfect for someone who like going out with friends and uses social network sites to keep in touch with people. Are some unique ways you use the product in your everyday life? ก็คืออยากให้ทุกคนลองนึกถึงถึงความ unique ของสิ่งของที่เรากำลังรีวิว สิ่งของขนม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารีวิวว่ามันแตกต่างจากทั่วไปยังไงนะคะอันนี้ก็จะมีตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่นในหลากหลายรูปแบบนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในเรื่องของ beauty อ่ะ elegant scent คำนี้นะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงกลิ่นหอมค่ะ คำนี้ S C E N T คำนี้ลองดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่หลายๆ คนมักจะใช้สับสน เรามักจะใช้คำว่า smell คือกลิ่น แต่จริงๆ ถ้าเกิดจะพูดถึงกลิ่นหอมค่ะ เราใช้เป็นคำนี้นะคะ elegant scent for winter nights นะคะ ต่อมาค่ะ ก่อนสุดท้ายนะคะ ถามว่าเราจะลงท้ายยังไงดี ในการพูดนำเสนอของเราครูอยากให้ทุกคนบอกช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ product ตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไปหรือเปล่า หรือว่าคุณจะต้องสั่งทางช่องทางออนไลน์ทำ research นิดนึงคุณจะได้มีเรื่องคุย งานนี้เนี่ยนะคะก็คือโจทย์ของเราก็คือให้ผู้คุณนะคะเขียน caption for your social media post จำ assignment ก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ก่อนที่เราพูดถึง product review ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ครูให้ทำ social media plan งานนี้ค่ะจะเป็นภาคต่อของอันนั้น เนื่องจากว่าเรามีหยุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ครูก็เลยสลับเอาตัว product review มาก่อน คุณจะได้มีเวลาคิดมีเวลาทำ แต่จริงๆแล้วเนี่ย part นี้นะคะ ห้า คะแนนนี้จะต้องเก็บต่อจากไอ้งาน social media plan ของพวกเราเลย ก็คือเราจะมาลองปฏิบัติงานกันจริงมากยิ่งขึ้นนะ ว่าแคปชั่นคอนเทนต์เนี่ยนะคะ ในที่ครูจะให้ทำเนี่ย ครูเน้นในเรื่องของการที่เราจะต้องมีรูปประกอบด้วยนะคะ เพื่อที่จะบอกเรื่องราวของเรา โดยที่รูปเนี่ยมันจะต้องตอบคำถามของคนอ่านให้ได้อะว่าในอีเวนต์นี้เขามีอะไรบ้าง มีรายละเอียดอะไร มีความน่าสนใจอะไร สิ่งที่คนอยากมาร่วมงาน ในแต่ละภาพที่คุณนำเสนอในการโปรโมทอีเวนต์ คุณจะต้องตอบคำถามเขาได้ วิธีการคิดของเราเนี่ยนะคะก็คือ who that when why สมมุติเรามีภาพของเด็กผู้หญิงสองคนนี้ เราจะต้องสามารถที่จะรู้ใน detail ว่าภาพคนนี้เป็นภาพของใคร ถ่ายใครเป็นคนถ่าย ถ่ายที่ไหนอย่างเช่นอันนี้ถ่ายที่ homecoming event นะคะทำไม เพราะว่าสองคนนี้ were popular vote student และ step สองของเราค่ะก็คือคิดถึง keyword ว่าถ้าเราจะต้องบรรยายภาพนี้ keyword มันควรจะเป็นคำว่าอะไร ควรจะเป็นคำว่า homecoming ควรจะเป็นคำว่า best friend ควรจะเป็นคำว่า say cheese หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อจะให้คำศัพท์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และว่าในภาพนี้นะคะ มันสะท้อนมันเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อย่างอันนี้ความรู้สึกของเขาก็คือ I was thrilled when Maria was named one of the maids and I never even heard them announce my name. Then Maria screamed and pointed at me. We took our pics together to send to our grandparent and post on Facebook. ก็คือสองคนนี้ได้รับรางวัล Popular Vote ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปด้วยกันอย่างเงี้ยนี่คือเรื่องหลังนะคะเบื้องหลังของ story เหล่านี้ เพราะฉะนั้นค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดแคปชั่นภาพทั้งหมดที่จะนำมาเสนอ คุณจะต้องสรุปให้มันสั้นนะคะ ได้ใจความ แล้วก็พยายามใส่detail ให้คนทำความเข้าใจได้มากที่สุด โดยที่ลักษณะของการเขียนนะคะ เรื่องราวเนี่ย คุณจะต้องพยายามใส่รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับงานอีเวนต์ที่มันเกี่ยวข้องกับภาพให้คนเข้าใจทีนี้ไอเดียของการนำเสนอจะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ inspirational quote นะคะ quote ที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็น quote คำคมอะไรต่างๆ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวที่ครูจะแปะในกลุ่มของพวกเราจะเป็นฟอร์มนะของการโพสต์ เพื่อที่จะให้แต่ละคนทำส่งครู อันนี้คุณไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าเป็นแคปชั่นประเภทไหน คุณก็แค่แปะรูปนะคะ แล้วก็พิมพ์แคปชั่นมาเลย อย่างเช่นในแคปชั่นอันนี้ค่ะ take risk be disruptive and don't look back ก็คือกล้าเสี่ยงนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องมองหันหลังกลับไป ก็เป็นภาพนี้ซึ่งเป็นภาพประกอบ ภาพต่อมาค่ะก็คือ tips and how to post นะคะ อันนี้จะง่ายนิดนึง ถ้าเกิดพูด tips หรือ how to เนี่ยครูขอให้เป็นภาพขั้นตอนแบบนี้ค่ะ D I Y bread tutorial in a creative way ถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยนะคะทำเป็น แปะเป็นภาพ how to แต่ว่าเป็นภาพที่มันไม่ได้เป็น how to ก็คือมันไม่ได้มีบอกขั้นตอนอะ คืออย่างเช่น how to มันก็ต้องเป็น how to ในเรื่องของการซื้อตั๋ว คุณก็ต้องมีเป็นภาพที่แบบ ในภาพเดียวกันนะ มีทั้งตั้งแต่ ช่องทางการซื้อตั๋ว ช่องทางการลงทะเบียนช่องทางอะไรให้มันแบบรวมเป็นภาพเดียวกันคล้ายๆกับโพสต์นี้ที่คุณกำลังเห็นเป็น Bread Tutorials อยู่ ต่อไปค่ะ เราสามารถที่จะลิงก์นะคะช่องทางอื่นๆในโซเชียลมีเดีย Account ของเราได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางที่บาง บางอีเวนต์ค่ะ เราไม่ได้มีแค่ Facebook โจทย์ของเราในงานนี้คือโพสต์ใน Facebook นะคะ แต่ว่า คุณควรที่จะมีช่องทางอื่นๆให้คนติดตามด้วย อย่างเช่น Instagram Twitter TikTok YouTube เอ่อ LinkedIn หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถที่จะแชร์ตรงนั้นอะมาบอกด้วย เพื่อที่จะได้เป็นการเพิ่ม follower ให้กับใน part อื่นๆ Behind the scene post จำได้ไหมคะ ครั้งก่อนที่ครูเราได้เรียนกัน แล้วมันบอกว่ามันมีหลักการหนึ่งในการนำเสนอโซเชียลมีเดียนั่นก็คือหลัก storytelling photo storytelling เรื่องของ photo storytelling ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีแต่ภาพหน้างานอย่างเดียว เบื้องหลังก็คือสิ่งที่คุณอยากรู้ ใน backstage ศิลปินเขาทำอะไรบ้าง ศิลปินนั่งกินขนม ศิลปินแอบหลับอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถใส่ไปได้เลย และอย่าลืมบรรยายนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นณ moment นั้น เพื่อให้คนติดตามเนี่ย รู้สึกมีส่วนร่วม โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ย cute จังเลย อย่างนี้ หรือจะเป็น behind the scene video ก็ได้นะคะ แคปชั่นที่เราใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ behind the scene video editorial for Solid Magazine photographer อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า อันนี้เป็นเบื้องหลัง การถ่าย นิตยสารฉบับหนึ่ง คนถ่ายภาพก็คือคนนี้คนนี้มีเว็บไซต์อะไรพวกนี้ด้วย ก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งแคปชั่นค่ะ ที่หลายๆคนชอบใช้สำหรับงานอีเวนต์ก็คือ holiday greeting ค่ะ สมมุติว่าเราจะต้องทำโปรโมทงานอีเวนต์สำหรับเดือนพฤษภา เท่ากับว่าณปัจจุบันนี้ คุณก็ต้องเริ่มในการที่จะโพสต์คอนเทนต์แล้ว ดังนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะสวัสดีปีใหม่ไทยอ่ะให้เข้ากับสถานการณ์สงกรานต์ณขณะนี้ได้ นอกจากนี้ค่ะ birthday greeting ค่ะ ในกรณีที่งานอีเวนต์ของเราเชิญศิลปิน แล้วศิลปินเกิด ในวันที่เรากำลังโปรโมท โซเชียลมีเดียพอดี คุณสามารถที่จะมี Happy Birthday Post ได้เลยนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของศิลปินคนนี้ อายุครบเท่าไหร่จะบอกหรือไม่แล้วแต่นะ แต่คุณจะได้พบกับศิลปินคนนี้ในงานอีเวนต์นี้อย่างแน่นอน ต่อไปค่ะใน part ของเอ่อที่เรานอกเหนือจากการ promotional นะคะที่แบบ buy one get one free ซื้ออันนี้แถม souvenir อันนั้น เราสามารถที่จะ create contest ได้เลยนะคะ ก็คือการ create contest ในที่นี้ค่ะ ก็คือมันจะเป็นสีสันอย่างหนึ่งแหละให้อีเวนต์ของเรานะคะ บางอีเวนต์ประกวดเเป็นแบบคอสเพลย์หรือว่าเป็นแบบคอสศิลปิน หรือประกวดทำ fan art อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะ create ยังไง Want to be our next winner of the public baby prize value at two hundred fifty bucks? Answer this question with a comment on our post and it could be you. อันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะที่ contest ที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องของการประกวด costume อย่างเดียว แต่ว่ารวมถึงการถามตอบเล่นเกมในเพจอย่างนี้ด้วย อันนี้เขาก็จะเป็นโจทย์ให้ถามนะคะ กติกาของเขาก็คือ ให้ตอบคำถามในคอมเมนต์ What's your favorite thing about the Public Baby Club? นะเราสามารถที่จะใช้เป็นมุกนี้ได้เลยค่ะ มุกต่อไปที่เราจะใช้นะคะก็คือ tell about event นั่นก็คือ general information นั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถที่จะออลองดูไอเดียอันนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นการโพสต์โดยบุคคลค่ะ แล้วสิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนสังเกตก็คือในอีเวนต์นี้จัดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ นี่คือรูปแบบการใช้ประโยคของเขาค่ะ หัวข้ออันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ free webinar นะคะ การสัมมนาทางออนไลน์นะ ten way to create picture perfect post on Instagram วันที่ก็คือวันที่เหล่านี้ให้ลิงก์ในการสมัครนะคะ รายละเอียด webinar นี้เกี่ยวกับอะไร แล้วก็ถามนะคะเกี่ยวกับไอเดียว่าคุณมีความเอ่อให้แท็กเพื่อนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันนี้เป็นแล้วก็list มาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขากำลังสนใจหรือเปล่าเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับงานนั้นๆ อันนี้คือรูปแบบนะคะของการบอกนะคะว่า general information ของเรามีอะไรบ้าง เมื่อก่อนเนี่ยโซเชียลมีเดียเราเคยมีกฎกติกาว่าอุ้ยแคปชั่นไม่ต้องยาวหรอก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะแคปชั่นยาวก็ได้แม้ว่าเขาจะตัดในเรื่องของการมองเห็นไปมากนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นวิธีว่าโอ้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานมีสปอนเซอร์ งั้นเดี๋ยวเราก็ซื้อโพสต์เอาก็ได้อย่างนี้ ต่อไปค่ะ Client testimonials นะคะ testimonial ก็คือการที่เราไปสัมภาษณ์คนที่เคยร่วมงานนะคะ คนที่เคยมาเที่ยวงานนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง สิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนดูค่ะก็คือ quote นะคะ หมายถึงคำพูดอ่ะคำพูดของ testimonial เนี่ย ขอให้มีเครื่องหมายลูกน้ำอ่ะว่าอันนี้มันเป็นคำพูดของคนและเป็นคำพูดของใครนะคะ อยากตรงนี้ค่ะ Celebrate your milestone นะคะคำว่า milestone ค่ะคำนี้นะคะ เป็นคำที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ จริงๆคำว่า milestone นี่เป็นคำที่แบบเกี่ยวกับความสำเร็จของเรา อย่างเช่นในโซเชียลมีเดียค่ะ เราสามารถที่จะทำเป็นแบบว่าลักษณะคอนเทนต์ที่ว่าขอบคุณล้านไลค์ขอบคุณพันไลค์ขอบคุณ Facebook Fan ขอบคุณ ห้าพัน Subscriber ได้เลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของแคปชั่นที่มันน่าสนใจและไม่น่าเบื่อ ในแบบฟอร์มโซเชียลมีเดียแคปชั่นค่ะ ที่เป็นการบ้านให้กับทุกคนนี้นะคะ สิ่งที่ครูต้องการค่ะ part ที่เป็นสีเหลืองชื่อเรานะคะ เลขที่นะ section อะไร ถ้าเกิดว่าของใครนะคะ มีบางคนค่ะ คราวที่แล้วมีนะ คือเอาของเพื่อนมาส่ง พอเอาของเพื่อนมาส่ง แต่ดันลืมเปลี่ยนชื่อค่ะ โดนทั้งคู่เลยนะจ๊ะ อันนี้ครูไม่ให้นะ ถือถือว่าคะแนนเล็กน้อย แต่ว่าขอความซื่อสัตย์นิดนึงนะคะชื่อต้องเป็นชื่อของคุณนะ งานต้องเป็นงานของเรานะจ๊ะ อีเวนต์นี้ค่ะ ชื่ออีเวนต์อะไร เฟรมสีฟ้าคุณสามารถใช้อีเวนต์เดิมได้นะคะ อีเวนท์ที่เราทำครั้งที่แล้วจะเป็น บี ยู Open House จะเป็นงานคอนเสิร์ต จะเป็นงานอะไรก็ได้แล้วแต่ และสิ่งที่ครูต้องการให้ทุกคนทำค่ะ ก็คือตรงนี้ด้านล่างเห็นชินจังเกาะต้นไม้ไหมจ๊ะชินมีชิโร่มองอยู่ คือครูอยากให้คุณลองทำ สิบ วันโซเชียลมีเดียแคปชั่นนะคะ สิ่งที่ครูต้องการค่ะ ช่องแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบอยากให้ insert photo เอารูปเล็กๆ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ไซส์ตามตารางอันนี้เลยนะ แปะรูปลงไป แคปชั่นก็คือคำพูดค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นอะไรนะคะ ก็อย่างอันนี้เป็นรูปชินจังในชุดจักจั่นเงี้ย ครูก็แคปชั่นของครูก็คือ get ready for the costume contest win ten million baht เอ้ยขอโทษ ten thousand baht prize and limited edition set แต่ว่าเรื่องของกิจกรรมนะคะ จะต้องลิงก์กับอีเวนท์ที่คุณจัดด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าครูมีให้มีกิจกรรมของ Costume Contest เนี่ย อีเวนต์ของครูก็คือ Comic Con Comic Con Thailand อย่างเงี้ยก็คือทุกคนคนที่รักการ์ตูน คนที่รัก comics ทุกคนก็จะต้อง dress up มาในชุดในลักษณะนี้อยู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะพอทำเสร็จนะคะ ให้ใส่ทั้ง สิบ วันเลยนะคะ แล้วก็ส่งให้ครูภายในสิ้นเดือนนี้จ้าโหส่งงานอะไรนะ brief งานกันแบบล่วงหน้ามากๆเลย หนูจะได้มีเวลาทำนะ จะได้ไม่ไม่ไม่เครียดกับมันมากจนเกินไปนะคะ